รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และนี่คือรายการลองเที่ยวดู Season 3 Unseen New Chapter 77 จังหวัดที่พี่ป๊อกจะพาพวกเราไป unseen ใหม่ๆ กับ 36 จังหวัดในประเทศไทยครับ
โอ้ ถ้าผมไปคนเดียวมันก็ไม่ใช่ลองเที่ยวดูสิครับ เรายังพาผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีม ไปเปิดประสบการณ์เจอกับ unseen แห่งใหม่ของเมืองไทยครับ
และไม่ใช่ไปเฉยๆนะ นอกจากพี่ป๊อกที่จะพาไปแล้วก็ยังมีตัวแทนของท้องถิ่น
ครับ
พาไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ไป unseen กันแบบว่าเจาะเลยดีกว่า
ใช่แล้วครับ
เรียกว่าเจาะลึกไปเลยทีเดียว เพราะว่าแต่ละจังหวัดนั้นก็อย่างที่รู้กันว่ามันมีหลาย
ครับ
unseen สถานที่สวยงามมีเยอะมาก
ใช่แล้วครับ
มาพูดถึงสถานที่ที่สวยงามพี่ป๊อก
ครับ
ถ้าจะแนะนำให้คนไปเดทกันแบบ unseen ในประเทศไทยเนี่ยหนึ่งที่เลยดูรายการจบเสาร์อาทิตย์ปุ๊บไปได้เลย one day trip ไปไหน
ส่วนตัวเลยนะฮะ
ทำแต่งานนะเราอะ
<laughs> ส่วนตัวเลยครับจริงๆแล้วผมชอบหาดบางสักหาดบางสักอยู่ในอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานี่แหละครับ ก่อนหน้าที่จะมีสึนามิ
สึนามิอ๋อ
หาดบางสักเป็นหาดที่สงบ เขาหลักก็ยังไม่เกิดเลยสมัยนั้น
หาดบางสัก
ใช่ครับหาดบางสัก
บางสักอ๋อบางสักนะครับ
หาดบางสัก
ผมเองก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
ทะเลสงบทรายสีขาวน้ำใส มีบังกะโลเล็กๆอยู่
กี่กระท่อมฮะกี่กระท่อม
สมมติว่ากระท่อมเดียวก่อน
หรือว่ากระท่อมเดียวกัน
แล้วถ้าคู่รักสองคน
อ่าฮะ
ไปติดฝนอยู่ที่นั่น
อ่าฮะ
ถือว่าไปเดทไหมครับ
ดีครับ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่เดียวนะดีเลยนะครับพี่
ดีเลยครับ
นะก็เป็นอีกที่แล้วทุกวันนี้ตอนนี้เขาบูรณะกลับมาแล้วหรือยังฮะ
บูรณะกลับเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่า ความสวยงามก็กำลังฟื้นตัวกลับมาเหมือนเดิม
แต่ว่าความเจริญก็ยังไม่เข้าไป
ตอนนี้ล่ะครับก็ถือว่าเยอะขึ้น
อ๋อมีเยอะขึ้น
ด้วยอิทธิพลจากตรงเขาหลัก ขยายความเจริญออกมาจนถึงบางสักแล้วครับตอนนี้
แต่มันก็เพื่อ เขาเรียกว่าเพื่อเศรษฐกิจของประเทศชาติด้วยแหละนะสำหรับการ
ครับผม
เขาเรียกว่าต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็กระจายงานกระจายรายได้ให้กับ ชุมชนด้วย
ใช่แล้วครับ
นะครับบุโกะ
ค่ะ
มีไหมคะ
สิ่งที่บุโกะประทับใจสถานที่ก็คือเกาะพะงันค่ะบุโกะเป็นคนที่ชอบ full moon party มากๆเลยนะคะ
โอ้โห
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ เป็นเหมือนแลนด์มาร์คของประเทศไทย
อ่าฮะ
ต่างชาติทั่วโลกใครๆก็ต้องอยากมาเกาะพะงันเพราะว่าเขามี full moon party
อ่าฮะ
เขาบอกว่าดังมากๆเลยแล้วบุโกะเชื่อว่าเป็น destiny ที่ชาวต่างชาติต้องมาสักครั้งก่อนตายค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นจริงๆนะมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าทั่วโลกนี่ พุ่งมาเพื่อมารวมตัวกันเลยแล้วมันก็เป็นอะไรที่มีความ unseen ของความตั้งใจที่ทุกคนมาที่พังงานที่มันเป็นเกาะที่สวยงามอยู่แล้ว พี่ตั๊กล่ะครับมีไหมครับ
พี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรที่สูงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ตั๊กชอบไปเที่ยวตามดอยอะไรเงี้ยค่ะที่เคยไป
ดอยอะไรคะดอย
ดอยก็อย่างที่บุ๊กโกะคิดนั่นแหละใช่ไหมลูก
ค่ะ ดอยอินทนนท์ต่างๆ
แต่ที่เคยไปมานะ แม่เคยไปดอยอ่างขางแล้วประทับใจเหมือนในภาพที่เห็นอันเนี้ยมันจะเต็มมองไปสุดลูกหูลูกตาแล้วมันจะเป็นเหมือนทะเลหมอกเป็นคนชอบหมอกพอเห็นหมอกแล้วมันจะร่าเริง
หมอกอะไรคะ
ใช่ใช่ชอบมาก
หมอกขาวๆ
หมอกขาวๆบางคนเจอหมอกแล้วแบบหงอยก็มีนะอะไรเงี้ยแต่เราไม่ใช่ไง
ถ้าหงอยไฟมันจะดูไม่ตื่นเต้นนะแม่เนาะ
ใช่พี่ชอบหมอกเห็นหมอกแล้วร่าเริงเลยกระนี่กระดา
สดใส
ก็ลองดูนะครับผมว่าทุกๆคนเนี่ยนะครับผมจะมีความแบบว่า
ครับ
unseen ในแบบว่าโรแมนติกของตัวเองแบบที่ไหน
ครับ
หรืออยากจะไปลองเที่ยวที่ใหม่ๆก็เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้จะมีที่ใหม่ๆเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับและตอนนี้แน่นอนครับน้องบุโกะและพี่ตั๊กก็คือ2ใน
ครับผม
4ของคณะกรรมการของเราในวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่ตั๊ก
และยังเหลืออีก2ท่านนะครับผมอีก2ท่านแน่นอนครับเราก็ได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับประจำจังหวัดมานะครับวันนี้นะฮะเราได้รับเกียรติจากคุณอุทิศลิ่มสกุลนะครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงาครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ
และอีกท่านหนึ่งนะครับคุณมัณฑนาภูธรารักษ์นะครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาใต้แบบนี้แสดงว่าเราแรงใต้
แหลงใต้ครับ
ร่องใต้กันอีกแล้ว
ใช่แล้วครับ
เราไปที่ไหนครับ
วันนี้นะครับเราก็ไปจังหวัดพังงากับสงขลาครับ
พังงากับ
สงขลา
สงขลานะครับซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเชื่อไม่เชื่ออากาศดี
ครับ ดีมากตอนนี้ครับ
อากาศดีมากและมีที่เที่ยวสวยงามมากๆเลยทีเดียว
ใช่นะครับ
เดี๋ยวลองมาดูว่าทริปของนักเดินทางของเราเป็นยังไงทีมแรกนะครับผมน้องพีทพลและคุณแอมจากพังงาครับ และจากสงขลานะครับน้องต้นธนสิทธิ์และคุณโก้
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับไปเที่ยวใต้มา สนุกสนานไหมพีท
เจีย
ดี
ผมนี่ก็คือแบบโดนคลื่นซัดผมหลุดหมดเลย
เห็นพี่ป๊อกทักบอกว่าตอนไปผมยาวอยู่
ใช่ผมยาวอยู่พอคลื่นซัดไปเอ้ยพอขึ้นฝั่งปุ๊บอ้าวผมร่วง
ตัดผมก็พอตัดผมก็พอ
อ๋อ ลมมันแรงลมมันดีมาก
เห็นบอกว่าเราเป็นคนที่ชอบอาหารใต้มาก
ชอบมากชอบมากอาหารใต้คือที่สุด
รสมือพังงาเป็นยังไงบ้าง
คือ ดีมากมันแบบมันถึงเครื่องอ่ะ
ถึงเครื่องถึงเครื่อง
แซ่บ ผู้ชายก็เลิศ
<laughs>
ธรรมดาไปพังงาเนี่ยเราจะไปแต่ทะเลแต่เที่ยวนี้ที่เราไปเนี่ยเราได้ไป unseen อย่างอื่นด้วย
ใช่ได้ไป unseen อย่างอื่นด้วย
แล้วคนนี้นี่เลิศไหมครับ
ก็ดีค่ะ
เชียว
ขอโทษนะคะระหว่างไกด์ท้องถิ่นกับสตออันไหนเด็ดกว่ากันคะ
อะไรนะคะ
ไกด์ท้องถิ่นกับสตออันไหนเด็ดกว่ากันคะ
ก็เลือกถ้าเอาไกด์กับสตอมารวมกันเลยได้ไหมคะ มาผัดรวมกัน
มาผัดรวมกันเลยต้องถามคุณแอมก่อนเพราะว่าเห็นพี่ป๊อปบอกว่าคุณแอมที่เป็น
ประธาน
เรื่องการท่องเที่ยวของเกาะพังงาเลย
นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว
นายกสมาคม
เป็นนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว ของพังงาเลยตอนนี้การฟื้นฟูของพังงาเนี่ยไปถึงไหนแล้วครับจริงๆจากสึนามิเนี่ยเราก็ทราบกันว่ามันหลายสิบปีมาแล้วแต่ว่าการฟื้นฟูธรรมชาติเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทำวัน2วันปี2ปีเสร็จตอนนี้นี่ถือว่ากลับมาสมบูรณ์ได้ 100% ยังครับ
คือจริงๆก็ยังไม่ได้กลับมาสมบูรณ์ 100% แต่คิดว่าทางภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ในจังหวัดพังงาเรามีหน้าที่ที่จะเขาเรียกว่าทวงตลาดหลักให้กลับมาก่อนนะครับเพราะว่าจังหวัดพังงาเนี่ยเราเป็นเหมือนกับแหล่งท่องเที่ยวของชาวแบบต่างชาติก็พยายามทยอยกลับมาตั้งเป้าว่าปีแรกให้ได้สัก 50% ซึ่งตอนนี้ก็เกินที่ตั้งเป้าไว้นะครับผมแล้วก็มีตลาดไทยที่ก็จะต้องรักษาไว้เพราะที่ผ่านมาในช่วงโควิดคนไทย นิยมเที่ยวภาคใต้ไม่ได้เที่ยวต่างประเทศเพราะโควิดอย่างเงี้ยฮะ
ช่วงโควิดช่วงที่แบบว่าจะมีช่วงแกลบที่อยู่ดีเขาเปิดประเทศที่สามารถไปเที่ยวได้ ผมไปมา2 ปีติดเลยผมไปซิมิลันมาไปภูเก็ตครั้งหนึ่งแล้วก็ไปพังงาครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ได้ไปทั้งพีพีไปทั้งซิมิลันตอนแรกเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยทะเลมันเป็นของกูอะกับเพื่อนๆเท่านั้นเลยมีเรืออยู่ลำเดียวเลยเรานึกว่าจะเป็นของเราจะว้าวสนุกมากแต่พอไปถึงเรารู้สึกสลดอะคือแบบ มันไม่เหมือนเดิมกับที่มันควรจะเป็นพี่ตั๊กเราแบบเราเห็นหน้าของ กับ local นะของคนท้องถิ่นกับพี่ๆน้องๆที่เขาทำมาหากินกันซึ่งแบบเขาเห็นเรามานี่เขาแบบดีใจแบบ แทบจะน้ำตาไหลอะเพราะว่า เขาไม่มีรายได้จากอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยคือกับการที่ตอนนั้นคือเราไปถึงโอเคมันสวยเราได้ภาพที่สวยแต่สิ่งที่รู้สึกเราต้องการให้นักท่องเที่ยวกลับมาเถอะกลับให้มันมามีชีวิตทุกอย่างที่เหมือนเดิมแล้วก็มาช่วยกันบำรุงมาช่วยกันรักษาให้ธรรมชาติคือกลับมาเหมือนเดิมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่านักท่องเที่ยวมาเยอะธรรมชาติจะฟื้นฟูไม่ได้
ครับผม
จริงๆถ้าเกิดทุกคนมาแล้วช่วยกันเนี่ยจริงๆแล้วระบบมันเข้าที่แล้วมันสามารถที่จะฟื้นฟูได้ นะครับ
โอ้โหที่จังหวัดพังงานะครับมีเกาะหนึ่งพื้นที่ประมาณ10 ไร่ พอเกิดสึนามิ เหลืออยู่ประมาณ1 ไร่ กลายเป็น unseen แห่งใหม่ ของจังหวัดพังงาเมื่อปีที่แล้ว เกาะผ้า
เกาะผ้าใช่ครับ
ก็ถึงว่า เสียหายไปแต่กลับก่อให้เกิดสิ่งใหม่เกิดขึ้น
หมายถึงอยู่ดีก็ค่อยค่อยกลับขึ้นมาใหม่แล้วกลับมาแค่พื้นที่ไร่เดียว
ใช่ครับ
โอ้เป็นอะไรที่ Amazing จริงๆคราวนี้มาที่สงขลากันบ้างสงขลาน้องต้นเป็นไงครับ
ดีครับคือปกติไม่ค่อยได้ไปภาคใต้เท่าไหร่สงขลาก็แทบโอ้โหไม่ค่อยได้ไปเลยไปส่วนใหญ่ก็ไปแต่หาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคราวนี้เราไปอำเภอที่แบบห่างจากหาดใหญ่ไปประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ไปที่จุดที่ unseen ที่แบบโหยเราไม่คิดเลยว่าแบบเฮ้ยมีอะไรแบบนี้ที่สงขลาด้วยอะไรเงี้ยครับดีมาก
อย่างคุณกุ้งทำอะไรอยู่ที่สงขลาครับ
กุ้งเป็นเจ้าหน้าที่ค่ะนะคะที่ควนหลนฮิลดูแลในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ ครับ
ของควนหลน ตอนนี้คือเราก็ถือว่าเป็นอาจจะเป็นในช่วงที่ว่าหลังจากโควิดอะค่ะ มันก็เลยทำให้มันเกิดจากวิกฤตเนี่ยมันก็เป็นโอกาสของชุมชน
ครับ
เพราะว่าเรามีค้นเจอที่ท่องเที่ยวที่มันสวยงามที่ว่าถ้าเกิดเราพูดถึงสงขลาภาคใต้เนี่ยหลายคนจะคิดถึงแต่ทะเลนะคะ
หาดสมิหลา
หาดสมิลานะคะแต่ว่าวันนี้คุณจะได้พบกับ
ครับ
Unseen New Chapter แน่นอนก็คือควนหลนฮิลเพราะว่าเป็นทะเลหมอกแบบ 360 องศา
โอ้โห
โอ้โหผมนี่ไม่มีโอกาสได้ไปจริงเพราะส่วนใหญ่ที่ไปก็ต้องไปเข้าในเมืองไปเดินโอทาว
ใช่ครับ
ไปอะไรแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ไกลเลยนะครับอย่างสงขลานี่เดินทางก็ง่าย
ใช่แล้วครับ
นะครับและเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวมาเลก็มาเยอะ
มาเยอะค่ะวันนี้ก็มีทัวร์จากมาเลเซียโทรเข้ามาก็จองกุ้งก็จะมีรถบัสของชาวบ้านเนี่ยค่ะก็รับส่งนักท่องเที่ยวขึ้นไปบนควนหลนสร้างรายได้ให้กับชุมชน
มาเยอะเลย สุดยอดจริงๆต้องมาที่ผู้อำนวยการของเราบ้างดีกว่านะครับวันนี้ก็มาทั้ง2จังหวัดนะครับทั้งพังงาและหาดใหญ่นะครับขอถามคุณอุทิศก่อนดีกว่าครับผมตอนนี้การท่องเที่ยวทางพังงานี่เป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ครับในส่วนของจังหวัดพังงาเองเนี่ยก็ถือว่าได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเนี่ยดีนะครับไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวคนไทยนะครับเราก็พยายามที่จะโปรโมทนะครับโดยที่ทางคุณแอมเองเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันร่วมกันนะครับให้มาเที่ยวพังงาเนี่ยได้ทั้ง 365 วัน เราไม่มีคำว่า season ครับ เราขายหมดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในช่วงของหน้าร้อน เราก็ขายในเรื่องของเกาะครับไม่ว่าจะเป็นซิมิลันนะครับสุรินทร์นะครับเกาะพระทองนะครับแล้วก็อ่าวพังงาเนี่ยเราขายทั้งปีอยู่ละแล้วก็ในช่วงหน้าฝนนะครับเราก็ยังมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของการเปียกครับนักท่องเที่ยวสามารถที่จะไปทำกิจกรรมได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ surf town นะครับ SUP board นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของล่องแก่งล่องแพไม้ไผ่
แล้วทางหาดใหญ่และสงขลาล่ะครับคุณมัทนาครับ
สงขลาหาดใหญ่เนี่ยเราเป็น hub ของการเดินทางอยู่แล้ว แล้วก็เราภูมิศาสตร์ที่ตั้งของเมืองเนี่ยเราจะอยู่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านคือมาเลเซีย เพราะฉะนั้นเราเป็น gateway นะคะ
ใช่
ที่จะผ่านไปยังประเทศใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็น
ผมไปบ่อยตอนเด็กไปปะดังเบซา
ค่ะใช่เรามีด่านชายแดนถึง 3 ด่านด้วยกันนะคะซึ่งอำนวยความสะดวกให้กับ นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่เรานะคะหรือเราจะไปเยี่ยมชมประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียอินโดสิงคโปร์ก็ต้องผ่านบ้านเราอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวค่อนข้างสูงมากและในความเป็นสงขลาที่เป็นเมือง MICE City อันดับที่ 6 ของประเทศนะคะเรามีความพร้อมในเรื่องของการจัดประชุมสัมมนาระดับนานาชาติแล้วเราก็เป็นเมือง sport city เรามีทั้งกีฬาทางน้ำกีฬาบนบกนะคะเรามีหมดเลยการเดินทางเนี่ยรถรางเรือเรามีครบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวไม่ต้องพูดถึงถ้าหลายคนนะคะนึกถึงสงขลาเนี่ยจะนึกถึงนางเงือกที่แหลมสมิหลาแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีมากกว่านั้น และสำหรับนักท่องเที่ยวสาย food lover คือสายชื่นชอบในเรื่องการกินอาหารเนี่ยหาดใหญ่เป็นเมืองที่มีอาหารเหลามากมาย เดินไปไหนนะคะไม่เกิน 100 เมตร คุณจะเจอร้านอาหาร ซึ่งอร่อยมากนะคะ
ไก่ทอดหาดใหญ่อะค่ะท่าน
ไก่ทอดหาดใหญ่ติ่มซำนะคะหรือว่าจะเป็นบากุเตต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่รสชาติดีแล้วก็ร้านอาหารแต่ละร้านเนี่ยมีอายุอานามเนี่ยไม่ต่ำกว่า 50 ปีนะคะ
ใช่แล้วผักพื้นเมืองของใต้นี่จริงๆแล้วถ้าเกิดไปถึงหาดใหญ่หาดใหญ่นี่เขาจะมีศูนย์รวมเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะด้วยแล้วก็คนในประเทศก็มาเที่ยวเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาหารพื้นเมืองของเขานี่คือเวลาเขาจัดเต็มนี่คือผักแบบ เราคิดว่าถ้าเกิดเราไปเหนือจะเห็นแบบว่าผักเยอะแล้วเนี่ยทางใต้จริงๆเยอะกว่าอีกนะ มีแบบผักแบบแปลกๆเยอะมาก
เหมือนเวลาเราไปทานขนมจีนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่กับน้ำกะทิ
ผักเป็นกระด้งเลยฮะโอ้โห
ไปเลยไหม ไปเรื่องรายการเลยกัน
โอ้โหพูดแล้วหิวเลย
จริงๆแล้วเนี่ยเสน่ห์นี่มีอยู่ทุกที่
ครับ
ทุกหนทุกแห่งจริงๆแต่มันอยู่ที่ว่าการ present เนี่ยจะ present ออกมาให้น่าเที่ยวขนาดไหน
ใช่แล้ว
ซึ่งวันนี้กับรายการลองเที่ยวดูเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่คุณสองคนแล้วนะใคร present ได้ดีได้รางวัลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยไป
แล้วถ้าคนแพ้ล่ะครับ
เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะโดนอะไร พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมประจำที่ครับ
เชิญครับ